ยังไงทักทายทุกท่านด้วยแล้วกันนะ กับผมDJทอมมหาชัยนะครับ วันนี้มารายการตัวคุณแล้วนะ รอบนี้ฮิปฮอปปาร์ตี้จ้า เอวมาเอวมา วันนี้เซ็กซี่เข้าไว้นะครับ วันนี้โยกตรงไหนขอให้ใหญ่ตรงนั้นนะ เขาว่าติดบุหรี่แล้วเป็นมะเร็งนะครับ แต่ติดมะเสงนั่นคือมะแม่นะ ใช่ไหมใช่ไหม สนุกสนานด้วยกันเต็มที่ครับวันนี้ จัดให้ทุกแนวเลย One two three let's go ฝากถึงทรงเอทรงเสียด้วยแล้วกันเนาะ เขาว่าใส่ใจได้แค่มอง ใส่ทองเอาไปจำนำได้นะครับ <laughs> ช่วงนี้พี่หมดนะ ช่วงนี้พี่หมด ยังไงฝากถึงพวก คนที่ชอบคิดไปไกลด้วยนะ คนที่คิดไปไกล สุดท้ายก็ต้องเติมน้ำมันนะครับ เพราะว่าเดินไปเราจะเหนื่อยนะ <laughs> สนุกสนานกันเต็มที่จ้าวันนี้จ้า